ทายยี่ห้อกางเกงยีนครับผม อันแรกครับ
โอ้ยเฮียซูมกระดุมได้ไหมเนี่ย แล้วแบบไอ้เฮียแบบ pattern อย่างเงี้ยมันทำได้ทุกแบรนด์
อืม อ่ะทายก่อนทายก่อน ศักดิ์ศรีพ่อค้าเป็นเดิมพัน
พี่ว่า
สักยี่ห้อหนึ่ง
Wrangler
Wrangler นะครับ
เฮ้ย
ถูกต้องครับ พี่เก่งว่ะ
คือมัน มัน เฮ้ย
สีมันจะซีดๆหน่อย
ไม่ไม่ไม่
มันอาจจะมีเอกลักษณ์อยู่
มันมีขาที่เข่า
อ่ามีขาที่เข่า
เมื่อกี้ Wrangler ไปแล้วใช่ไหม
Wrangler ไปแล้ว
แม็กแม็กอะแม็กไป
อ้าวแม็กนะ
แม็กยีน
แม็กยีนครับ
เขาวิน
ผิดครับผม
เห็นไหม
ตัวถัดไปครับ สีเข้มมาเลยตัวนี้
อันนี้รีวาย
รีวาย รีวายนะครับมั่นใจนะ
ไม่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 ถ้า
อะไรครับเนี่ย
คือถ้ารีวายมันต้องโชว์ริมแดง
อืม
ทรงแบบนี้มันรีรีวายได้เพราะว่าดูจากสีแล้วเนี่ยมันเป็นผ้าดิบ ประมาณสิบหกหรือว่าสิบสองออนเนี่ย
โอ้ย
ผ้าผ้าดิบ รีวายพี่ว่ามันง่ายเกินไม่แม็กก็รี รี
ลีนะครับผม ถูกต้องครับ ชื่อเก่งว่ะเอาต่อไปครับ
อันนี้รีวาย
รีวายมั่นใจเลย
พี่ว่ารีรีวายพี่ว่ารีวายรีวายพี่ว่ารีวาย
รีวายนะ รีวายนะครับ
รีวาย
ถูกต้องครับ ชื่อเก่งว่ะ ไม่ยากผมว่าคนนี้ไม่ยาก
สีเทาเหรอ ดูจากโมเดลในแบบ
ห้าห้าคนมาผมเห็นมันยืนเหมือนกันหมดเลยเนี่ย
ไม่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  พี่ว่าอันนี้มันต้องมาเหมือนไอ้ Calvin Klein เมื่อกี้พี่ว่า
อืม
เอช แอนด์ เอ็ม เอา
เอช แอนด์ เอ็ม นะ ถูกต้องเลย สี่คะแนน